สวัสดีครับ มื้อนี้เฮา มาชมไอ้ลำครับผมลำที่ว่าเฮาเอามาใหม่เนาะลำที่สั่งเข้ามาใหม่สั่งมื้อนี้แหละครับผมนี่ครับ เดี๋ยวมารอ ชมกันครับว่าจะเป็นรุ่นใดเนาะมารีวิวลำให้นายๆรับชมครับมื้อนี้ เดี๋ยวมารอชมกันได้ครับผมเดี๋ยวแกะให้ชมครับนาๆ ตัวนี้ก็สั่งเข้ามาใหม่ครับสั่งมาของมาถึงมื้อนี้ครับผมส่วนตัวนี้เฮาซื้อตาม ร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไปเนาะ ผมตัดมาพอดีกับขนาดเลยครับผมขนาดเมตรหนึ่งพอดีครับผมขนาดเมตรเป๊ะเลยครับส่วนเส้นนี้ก็บ่ขาดเมตรไปประมาณอยู่จักนิ้วเดี๋ยวผมสิวัดให้เบิ่งครับนั่นน่ะ ขาดอยู่4 นิ้วครึ่งครับผมขาดไป4 นิ้วครึ่งเนาะก็เอาไว้ใส่ ลำสั้นครับผมแต่ว่าตัว ลำเมตรหนึ่งนี่ส่วนมากสั่งเข้ามาก็ใส่คู่กับ ตัวลำขอบเลยเลยครับผมเป็นลำขอบเลยเลยเนาะ ลำขอบแบบไรตีเดี๋ยวผมสิมาใส่ให้เบิ่งครับนั่นน่ะ ผู้ใดที่ชื่นชอบปืนแอลกอฮอล์เนาะหรือว่าระบบแก๊สครับผม เฮาก็ได้ไอ้ เฮ็ดPVC เนาะระบบท่อ PVC ครับผมปืนอัดแอลกอฮอล์แล้วก็ปืน อัดแก๊สเนาะนี่ครับผม ขนาด1 เมตรครับผม สิใส่ตัวลูกนี่ ลูก16 มิลนี่พอดีครับนั่นน่ะนี่ครับ ขนาดท่อ20 มิลเนาะ ใส่ตัวนี้สิพอดีได้ครับผมนี่ครับสิรวมนิดหน่อยครับผม นี่ครับสิประมาณนี้ครับนั่นน่ะ เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งตัวขอบลำครับนั่นน่ะใส่ไอ้ตัวนี้ก็สิมาใส่ครับ ตัวสั่งเข้ามาใหม่เนาะ เดี๋ยวมาแกะกันนะครับผม ส่วนตัวยึดเดือ ยึดดูกครับผม นี่ครับนั่นน่ะ เดี๋ยวผมแกะให้ชมครับผมแกะแป๊บนึงครับ แพ็กเกจมาดีครับนั่นน่ะ รู้สึกว่า ขนาดไส้นี่นะผมสั่งมานี่ครับเป็นตัวที่2ครับผม รู้สึกว่ามันหนาใส่เนาะ นี่ครับนั่นน่ะ แพ็กเกจหนาใส่ครับผมนี่ครับลูก8 มิลครับผมเต็มหูเลยครับนั่นน่ะ นี่ครับ เขาจะใส่ลูกไว้ครับผมนี่ครับ แล้วก็เล่าตรงดีครับนั่นน่ะ นี่ครับสวยงามเลยครับผม เดี๋ยวต้องหาเราแง่ครับนั่นน่ะ ส่วน ตัวที่แล้วจะเป็นตัวนี้ครับ อันนี้ขนาด เมตรหนึ่งเนาะครับก็บ่ถึงเมตรครับนั่นน่ะ อันนี้บ่ถึงเมตรครับผมส่วนตัวนี้เมตรครับ เขาเสียมาขอบนั่นเลยตีเดี๋ยวผมเสียมาใส่เบิ่งครับนั่นน่ะ ตัวนี้ครับนั่นน่ะมาขอบกับตัวนี้ครับมันสิเห็นคักโพดครับนั่นน่ะ ส่วน ตัวนี้เป็นตัว สองหนครับผม เราหน่อยเนาะ อาจสิบ่ได้ใส่ครับตัวนี้เพราะมันน้อยเกิน ขนาดนี้สิพอดีครับข้างหน้านี่สวยพร้อมครับผม นี่ครับ สวยงามเนาะตัวนี้เนาะงามครับผมแล้วก็ใส่กับตัวนี้ได้ครับนั่นน่ะ เข้ากับตัวนี้พอดีครับเวลา อันนี้ผมก็ได้ เฮ็ด ตัวล็อกลูกเรียบร้อยครับผมนั่นน่ะ ใส่ยังที่เฮ็ดตัวล็อกลูกอ่ะนี่ครับผมแนวผมใส่ครับ ซื้อมา20 บาทครับนั่นน่ะนี่ครับ20 บาทได้เป็นแถวเลยครับได้เป็นแผงเลยครับนี่ครับ ตามร้าน20 บาทเนาะ แล้วก็ใส่กาวฮ้อนครับนั่นน่ะ กาวฮ้อนหยอดครับผมนี่ครับเดี๋ยวผมจะใส่เบิ่งครับลูก10ตัวนี้เป็นลำ ลูก12มิลใส่ลูกกับลูก12มิลครับเดี๋ยวมาเบิ่งว่ามันสิล็อกลูกบ่เนาะนี่ครับผมเฮ็ดแบบนี้ครับผมนี่ครับน่าล็อกลูกครับใส่เป็นกิ๊บบีบให้มันแปรกันกับตัวลำนี่ครับนั่นน่ะเดี๋ยวผมจะใส่เบิ่งครับว่ามันสิล็อกบ่นี่ครับ นี่ครับลูกที่ใส่ครับผม12มิลเนาะ นี่ครับนี่เห็นว่าครับผมบ่ออกเลยครับนั่นน่ะล็อกดีขนาดครับผม ใส่ลมเป่าออกครับ บ่ออกครับผมแน่นดีครับถือว่าใส่ได้ได้ครับนั่นน่ะ นี่ครับผม นี่ครับแจ๋วเลยครับผมถือว่าผ่านเลยครับตัวล็อกลูกครับผม แน่นดีครับบ่มีหลุดครับนี่ครับ นี่ครับผมถือว่าผ่านเลยครับนั่นน่ะนี่ครับ สีล็อกอยู่ประมาณนี้ครับผมนี่ครับ ใส่ได้เลยครับนั่นน่ะสุดยอดจริงๆได้ครับ มารีวิวให้น่ารับชมเนาะตัวนี้ นี่ครับออกแล้วครับใส่ร่มเป่าก็ออกครับผม ถือว่าผ่านได้ครับนั่นน่ะ แล่นดีขนาดครับลูกแล่นดีขนาดผมเสียมาขวบนั่นเลยที นี่ครับผมเฮาสอดทั้งที่บ่มีอันล็อกลูกนี่ครับผม เฮาสอดเข้าไปเลยครับนี่ครับสอดเข้าไปเลยครับผมขนาดมันสิพอดีกันเป๊ะเลยครับนั่นน่ะนี่ครับ มันสีเดียวมาไว้จังซี่ครับนี่ครับ เฮากดเข้าไปเลยนี่ครับผมนี่พอดีเป๊ะเลยครับผมเฮาใส่ในลำเฮาพอดีเลยครับนั่นน่ะนี่ครับข้างหน้าก็จะประมาณนี้ครับผม นี่ครับ อันอยากให้งามก็ไปเอาออกจักหน่อยครับผมนี่ครับอันอยากให้งามเนาะ หรือว่าบ่อยากอันนี้ก็เฮ็ดเป็นอันตัวหลักลมก็ได้ครับนั่นน่ะ เฮาพักอันนี้ได้นี่ นี่ครับผมเฮาพักแบบนี้ให้ลมกระแทกเข้าหลายกว่าเก่าครับผมเพราะว่าเฮาใส่เด็กโผล่มาหลายห้องลมมันก็สิกระแทกยากเนาะ เฮาเฮ็ดแบบนี้ดีกว่าครับนี่ครับบ่ต้องเอาออกเลยครับผม นี่ครับ นี่เฮ็ดแบบนี้ครับนั่นน่ะสวยงามครับผมนี่ผมเอาเลยนะครับนี่ ผมสิเฮ็ดแบบนี้เลยครับผมบ่หยอดกาวครับผมเพราะว่า บ่จำเป็นเนาะเฮาสิแกะออกมาใส่งาน เวลาเฮาอยากโชว์ลำนี่เฮาก็โชว์ได้ครับผม เฮาสามารถดึงออกมาได้แต่ว่าตอนนี้แน่นแน่นครับผม เดี๋ยวผมสิ ย่างไปหยิบเอามาใส่เบิ่งกับตัว ปืนเนาะ นี่ครับนั่นน่ะ ตัวนี้สิเป็นระบบ แก๊สครับผม นี่ครับ แก๊สกระป๋องหน่อยครับผมนี่ครับ เขาเปิดฝาครับผม เปิดฝาออกครับผม ตัวนี้ใส่เข้าไปเลยครับนี่ครับผมสิเฮ็ดตัวล็อกท้ายไว้เป็นสปริงครับผมกันกระป๋องร่วงเนาะ นี่ครับ เขาแหวะออกก่อนครับผม ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่สองมือครับผม เดี๋ยวผมไปหยิบ อาแลบระบายอากาศให้แม่ให้เบิ่งครับนั่นน่ะ นี่ครับนั่นน่ะตัวนี้ก็จะเป็นตัวปล่อยแก๊สเข้าแล้วก็ระบายไอ อากาศเข้านำครับนั่นน่ะเฮ็ดไปเรียบร้อยถอดได้ครับผมนี่ครับ ถอดตัวจุกยางได้ครับผม จุกยางกันย้อนเนาะแล้วก็มีถอดเข็มเลยครับนี่ครับ ตัวนี้จะเป็นสีนี่ครับผมนี่ครับตามนี้เลยครับผม ใส่เข้าไปขึ้นครับ นี่ครับผม เดี๋ยวผมสิมา นี่เวลาเราใส่เขาเอาอันนี้ออกก่อนครับนั่นน่ะนี่ครับมันจะเป็นล็อกอยู่ท้ายนี่ครับผม ใส่เป็นสปริงครับผมสปริง ไอตัวไฟแช็กเข้านี่นะครับนั่นน่ะไฟไอตัวนี้เนาะ นี่ครับตัวเขาถอดออกจากตัวนี้นะครับนั่นน่ะมันจะมีสปริง ตัวนี้ผมก็เฮ็ด แต่งไว้หลายอันครับผมนี่ครับ ติดทุกตัวครับผมนี่ครับสปาร์กดีขนาดครับนั่นน่ะนี่ครับ แต่งไว้หลายตัวเนาะ เดี๋ยวผมจะเอานี่ออกมาให้เบิ่งครับนะนี่ครับวิธีถอด กดแล้วถอดครับผมแต่ว่าเราต้องเปิดถ่ายว่าออกนี่ครับถอดมาแบบนี้ครับนะ ถอดมาแบบนี้เสร็จเราใส่อันนี้เข้าไปก่อนครับผมนี่ครับ ของเราต้องใส่ตัวนี้อะแลบเข้าไปก่อนครับผมแล้วก็หันให้มัน ได้แล้วก็กดเข้าไปครับอยู่ระดับนี้ครับนั่นน่ะ แล้วเอาเข่าเข้ากับนี่ครับ เข่าเลยครับผมปึ๊บ มันจะเข่ากับตัวเข็มพอดีครับนั่นน่ะ นี่เนาะ ท้ายนี่มันจะโผล่มันจะมาประมาณนี้ครับผมเราเอาตัวกิฟเฮานี่ล็อกเลยครับ สมมุติรุดครับผมนี่ครับ เพราะว่าสปริงเฮาล็อกไว้แล้วครับนั่นน่ะ หันว่ามีสปริงไหลได้ครับ ไหลออกครับผมอันนี้มันติดสปริงเนาะ สปริงที่เฮาล็อกไว้ครับ นี่ครับผมเวลากดเดี๋ยวผมจะกดให้เบิ่งว่ามันถ่ายเทดีบ่ นี่ครับผมถ่ายเทดีขนาดครับนั่นน่ะ ถือว่าผ่านได้ครับเนี่ยระบบเนี่ย แต่ว่าหันเราใส่งานเราต้องกดแบบนี้ครับ นี่ครับผมเสียงสิต่างกันได้ครับนั่นน่ะ เวลาเราใส่งานเนาะ แต่ว่าตอนนี้เราเปิดออกครับเราบ่ได้ใส่ครับผมเพราะว่า ตอนนี้เทสให้นานาได้รับบ่ได้รับชมบ่ได้เนาะเทสให้ ชมบ่ได้เดี๋ยวไป มีสถานที่เดี๋ยวผมสิไปอัปเดตให้นานาได้รับชมครับ แล้วตอนนี้เรามาเบิ่งตัวนี้ครับ นี่ล่ะลำที่เฮ็ดไว้เมื่อกี้ นี่ครับนั่นน่ะ ที่เราเฮ็ดไว้เรียบร้อยเมื่อกี้เนาะนี่ครับผมเอาเลยครับนี่ จิประมาณนี้ครับขอบลำ12มิลเนาะเดี๋ยวผมจะใส่ลูกให้เบิ่งครับนั่นน่ะ ใส่ลูกไปอีก เที่ยนึงครับผมนี่ครับใส่ตรงปลายครับลูกส่วนลูกผมเฮ็ดใส่ตรงปลายครับผมนี่ครับ นี่ครับล็อกแล้วครับนั่นน่ะล็อกดีขนาดครับผมบ่มีค้อนครับ นี่เดี๋ยวมาเบิ่งตรงนี้ท้ายนี่ครับนี่ครับ สิค่าอยู่ท้ายนี่ครับผมนี่ครับ นี่ครับวิธีเฮ็ดล็อกลูกเนาะบ่ว่าลูกเด็กหรือว่าลูก แก้วครับผม เฮ็ดแบบเดียวกันครับนั่นน่ะ นี่ร่มกันย้อนตัวนึงอันนี้ก็ใส่ได้ครับผมนี่ ที่ผมหาอยู่นี่ครับเอาไว้ใส่เนาะ ตัวนี้มีประโยชน์ครับผมนี่ครับ นี่ลูก12มิลเฮาครับผม แล้วก็วิธีใส่ก็ประมาณนี้ครับผมนี่ครับวิธีใส่เราต้องสอดเข้าตัวนี้ก่อนเฮ็ดให้มันเป็นห้องลมแบบนี้พอครับผมนั่นน่ะมันจังสิผลักออกลูกออกดีครับ นี่ครับวิธีใส่เนาะเราก็จับประคองแล้วนะครับเพราะมันฟิต นี่ครับฟิตหลายครับผม บ่ประคองเดี๋ยวมันสิหักครับ นี่ครับผมแน่นเรียบร้อยครับนั่นน่ะมันอยู่ประมาณนี้ครับผม นี่ครับ เรียบร้อยครับผมนี่ครับ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวใส่พันท้ายครับผมนี่ครับ เดี๋ยวใส่กิบมือแล้วก็ใส่พันท้ายครับนั่นน่ะท้ายนี่เดี๋ยวผมสิอะแดปจากท่อประมาณนี้ครับผม มันจะมีท่ออยู่2ขนาด นี่หรือว่าตัวนี้จะพอดี อันไหนพอดีผมเอาอันนั้นครับผมเฮ็ดเป็นท้ายเนาะเฮ็ดเป็นท้ายพักครับ เฮ็ดเป็นท้ายทาบจังซี่ครับผมแต่ส่วนนี้ก็ใส่ได้เลยครับนี่ ใส่ได้แล้วครับผมนี่ครับสวยงามครับ1เมตรลำยาว1เมตรเนาะ พอดียิ่งหนูอ้อยครับผมนี่ครับ สวยงาม พอดีครับนั่นน่ะแก๊สนี่บ่มีตกบ่มีร่วงครับเพราะว่ามันมีสปริงล็อกครับผมนี่ครับ สปริงเวลาเราจะแกะเราก็ดันสปริงออกครับผม แล้วก็หมุนครับ นี่ครับ ง่ายครับผมนั่นน่ะแจ๋วเลยครับ แล้วก็ถอดอะแดปออกได้ครับผม อันที่ไปหาอยู่หากินเขาก็ บ่ประกอบเนาะเดี๋ยวผมสิเทสให้เบิ่งว่าเข็มผมมันแล่นดีปานใด นะครับ เข็มเนาะ เทสเข็มครับผมว่ามันแล่นดีบ่ เดี๋ยวครับ นี่ครับผมถือว่าผ่านครับนั่นน่ะ เข็มก็แล่นดีขนาดครับผม ใช้ได้ครับ ถือว่าผ่านครับ เยี่ยมครับผมนี่ครับ ไว้เสียวไปเป็น แนวทางก็ได้นะครับนั่นน่ะนี่ครับบ่หวงครับผมนี่ครับ ใช้ได้ครับผม นี่ครับ ลำที่เราซื้อมาก็มีเยอะนะครับนี่ครับ เนี่ยลำรอบก่อนกับประมาณนี้ครับผมขอบลำก็จะเป็นตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมสิมาใส่ตัวล็อกลูกมานี่ นี่ครับ ใส่ตัวนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะมาใส่ กับลำตัวนี้ครับผม เป็น3ท่อนเนาะ นี่ครับผมนี่ครับให้มันได้แบบนี้ครับนั่นน่ะ มีไออันนี้ มีสั้นแดกครับผมมีขอบลำสั้นแดก สั้นแดกเป็นตัวนี้ครับเป็นตัวขอบลำลูก8มิลครับผมแล้วก็ลูก10 12มิลแล้วก็ลูกอันนี้ครับผมตัวขอบเนาะ นี่ครับผมประมาณนี้ครับพอดีเป๊ะเลยครับผมนี่ครับ ขนาดที่พอดีเป๊ะเลยครับ นี่ฟังนี่ นี่ครับตัวนี้รู้สึกว่ารวมจังหน่อยเดี๋ยวเอาผ้าไอ้เทปหนังไก่พันครับผม แต่ว่าตอนนี้เสียแนวล็อกลูกก่อนครับนั่นน่ะ แล้วคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมจะเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ